ปลดล็อกพรบประกันสังคม สาม ข้อ เพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนรองรับสังคมผู้สูงอายุ รัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะดูแลผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกันตน ลูกจ้าง นายจ้าง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และประชาชนทั่วไปได้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น จึงได้ผลักดันร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม ซึ่งเป็นไปตามแนวทางแผนการปฏิรูปประกันสังคม เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆแก่ผู้ประกันตน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งเปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกรับบำเหน็จบำนาญชราภาพ เป็นหลักประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ และนำเงินกรณีชราภาพที่ตนเองสมทบอยู่ในกองทุนประกันสังคมออกมาใช้ก่อนบางส่วนได้ ตลอดจนรองรับสังคมผู้สูงอายุอีกด้วย ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน อธิบายสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง การขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ โดยขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพ สามารถขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้สอง การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตน โดยกำหนดให้ผู้ประกันตนที่มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี สามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญชราภาพได้ ในกรณีวิกฤตเศรษฐกิจ สาธารณภัย หรือเหตุการณ์อื่นใดอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตน ก็สามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนได้และการนำเงินสะสมกรณีชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงิน สาม การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์อื่นๆได้แก่ เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร จากเดิมจ่าย เก้าสิบ วันเป็น เก้าสิบแปด วัน เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมจ่ายร้อยละห้าสิบ เป็นร้อยละเจ็ดสิบ กรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับการคุ้มครองต่อไปอีก หก เดือน นับแต่วันที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน สี่ปรับปรุงเงื่อนไขในการสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และกำหนดให้เงินเพิ่มของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะต้องไม่เกินเงินสมทบที่ต้องจ่าย ห้า แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการ ทั้งในส่วนของการได้มา ซึ่งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน การกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม วาระการดำรงตำแหน่งเพิ่มเติมอำนาจของคณะกรรมการในการจำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ รวมทั้งการบริหารจัดการพนักงานและลูกจ้างและ หก การแก้ไขมาตรการการลงโทษทางอาญาแก่นายจ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะความผิดที่นายจ้างมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนทุกกลุ่มดุจคนในครอบครัว เพื่อได้รับสวัสดิการคุ้มครองและมีหลักประกันความมั่นคงในชีวิต สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากสำนักงานประกันสังคมได้ที่ ไลน์ Official Account at เอส เอส โอ Thai